ถ้าวันนี้คุณอยากให้การเงินของคุณดีนะคะ แล้วกำลังมองหาของมงคลที่เป็นตัวช่วยหลักๆเด่นๆเลยค่ะ หาของมงคลที่มีพุทธคุณของณเมตตานะคะ ณเมตตาค่ะจะทำให้คุณมีโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานเหมือนใบเบิกทางนะคะทำการงานใดๆก็สำเร็จง่ายๆสบายๆ เพราะมีคนคอยเกื้อ มีคนคอยหนุน มีคนคอยสนับสนุนนะคะ อย่างเช่นถ้าด้านในกระเป๋าสตางค์อย่างรุ่นนี้ของพิณนะคะ อ้าวรุ่นนี้เป็นรุ่นแม่นางกวัก แม่นางกวักท่านจะมีพุทธคุณเด่นๆในเรื่องของณเมตตาที่แรงมากๆ เห็นได้จากพ่อค้าแม่ขายหลายคนนะคะ ก็นิยมบูชาแม่นางกวักนะคะ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วพิณก็จะมียันพลังตัวเลข สิบหก ตัวนะคะ ซึ่งด้านในเป็นชุกุเละตระกูลมหาเสน่ห์แล้วก็ยันคาถาโบราณนี้นะคะ เป็นยันที่มีพุทธคุณเด่นๆในเรื่องของโชคลาภแล้วก็เสน่ห์เมตตาแบบแรงๆเลย อย่าลืมนะคะ ถ้าวันนี้กำลังหาตัวช่วยในเรื่องของการเงิน คุณต้องใช้ณเมตตาเข้าช่วยเหมือนใบเบิกทางของทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ